ยอก คือยอกขี้นี่
หมุนสี่ห้าเทื่อแล้วยอก
ยอกออก เออ โอ้ เอา เทพข้าวจี่ มื้อใดเทพข้าวจี่ขนาดหน้าสอง
เออ เทพข้าวจี่
บั้งนี้บ่
พุ่น
แล้ว
เอา 98 99 ลังนึงสองบั้ง บ้าบ่ นี่เมตร 2 นั่นบั้งเมตร 2 เส้น นี่ก็สิเมตร 3 เมตร 4 มันคือส่ง
โอ้ ไก่ว่ามันหมุนทางใด มันสิฟ้าวไปหยัง
บ่ได้ไปอยู่นี่ดอก
เอาไปอยู่ เอาสุด
โอ้ย
บ่ไป
เออ มันสิได้ใส่ เอาไปมันสิมีผู้ใส่ว่าซั่นดอก แบกเข้าหาร
ไปเล่นซื่อๆ ไม่ยังเล่นน้ำ
บ่
คือบ่ติ เอาเถอะ มีผลคือเลย
เสียค่ามันไถคนดูหลายดิ
มันว่าสุดจังได๋ เป็นบั้งไฟที่เขาอาหารตามสั่ง
บ่ต้องหมุนอ้อมก็ได้ดอกเด้ หมุนเคิ่งหนึ่งก็กลับคือ
มาให้ใส่เลยไหมครับ ล้างมือ จะล้างแล้ว มีเบิ่งอยู่ว่าตายนี่ มันออกมาทั้งแม่ทั้งหนูเนี่ย
ไปสั้นไว้มันสิย่างตีอยู่นี่ ว่าต้องหวีดมือเจ้าของ
ผมต้องขอไปใต้ห้างน้ำ ไว้ใต้ห้าง เก็บไว้ใต้ห้าง มันต้องสองอันน่ะ เก็บไว้เข้าไปตัวนี้ เก็บเข้าไปใต้ห้าง เออ หน้าที่มันทำ
เอาใส่น้ำ เอาใส่กะละมัง
ตีสีนี้
แกงหาง
น้ำบ่หลาย
เครื่องกระดาน
โอ้ยบักเทพ
ขูด
แต่ว่ามันงัด
พุ่มอยู่ด้วยน่ะเพราะว่า มันเห็ดตำนี้
เอาหัวมาเบิ่ง
คือตำพวกนี้ด้วย
พอดี
หัวใส่หัวหยอดน้ำมันสิไข่ขึ้นมาเอาเปาะเลยล่ะ
โอ้ย
มีไข่หอดคอที่
บ่กะหยอดเครื่องฝาที่ล่ะ
เทพมันทำงานดีๆเนาะ คุณ
บ่ฝาหลายโพดเด้
บ่
เออ
เอาหน่อยนึง
ฝั่งนี้คือบ่ล้าง
ล้างแล้ว
ล้างแล้วเกียบกินจริงอยู่นี่ถึงกระเซ้า
ใครรถหกล้อพะเยาวัดเหยียบเนาะ
เบิ่งกระจกเป็นอยู่เนาะ
เบิ่งแล้วมันนอนอยู่ขี้ดินพุ่น
เอ้ยเทพเอาตะซิ่งต้นมา